ลีเขาเจอนี่ลี
อืมคือ
ไหนวะ
เดี๋ยวเราคือ
โอเค
นักเรียนทำทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้านะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ
ว่าแต่ว่าผมไม่มีน้ำเลย
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะแม่ให้เอาไว้ดื่มกิน
อ๋อแม่ให้เอาไว้ดื่มกินใช่ไหม ครูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าช่วงนี้เป็นเพราะอะไรนะคะ น้ำที่ลำธารถึงไม่ค่อยมีและรวมถึงน้ำที่โรงเรียนเราด้วย เรามาช่วยกันวิเคราะห์สาเหตุกันไหมคะ เนาะนักเรียนช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรไหนใครจะตอบคะ
เพราะว่าอากาศร้อนมากครับ
เพราะว่าอากาศร้อน
การเผาป่าเพื่อทำไร่ครับ
การเผาป่าเพื่อทำไร่ใช่ไหมคะ มีไหมคะ
เราใช้น้ำสิ้นเปลืองมากเกินไป
เพราะเราใช้น้ำสิ้นเปลืองกันมากเกินไป มีไหมคะ
เพราะว่ามนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า
ใช่เลย เพราะว่ามนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า
ที่เพื่อนๆพูดมาก็ถูกค่ะแต่หนูคิดว่าน่าจะฝนไม่ตกค่ะ
ใช่ น่าจะฝนไม่ตกมีอีกไหมคะอ่ะแล้วคนนี้ล่ะนอนหลับแล้ว
เอาไว้นะพวกเราขึ้นมา
โอ๊ยทำไมวันนี้ร้อนจังเลยอ่ะ
ลมพัดนะ แต่ทำไมมันยังร้อน
ก็ดูรอบๆตัวเธอสิไม่มีต้นไม้สักต้นเลย
เอาเราไปเล่นน้ำกันไหม
เย่ไปกันเถอะ
น้ำมีแค่นี้จะเล่นน้ำได้ไงเนี่ย
ก็อดเล่นนะสิ
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่อที่เราจะได้มีน้ำเล่นไงล่ะ
เย้ เจอแล้ว
ได้กี่เม็ดแล้ว ถามก็ไม่ตอบ
เห็นไหมมันทำสวยกว่า
ฉันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเยอะ
สวยกว่าเยอะ
เธอว่ามันจะแห้งไหม
น่าจะหลายวันอยู่นะ เพราะแดดไม่ออก
เอาพวกเราหนึ่งสองสามยิง ไหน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  ทุกคนแป๊บเดียวก็เสร็จ
อดทนหน่อยพวกเรา
เอาพวกเราหนึ่งสองสามยิง
อีกไม่นานเราคงเห็นต้นไม้เต็มภูเขาแบบนี้แหละ
ใช่ น้ำก็จะมีให้เราเล่นตลอดไป
นี่เราเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนอะไร
เหมือนหิ่งห้อยไง
เหมือนตรงไหน
ก็หิ่งห้อยมีแสงเล็กๆพอมารวมตัวกันก็เกิดแสงดวงใหญ่ๆ เหมือนเราร่วมมือร่วมใจทำสิ่งดีๆให้ประเทศชาติไง
อ๋อ หิ่งห้อยตัวเมีย
เมล็ดพันธุ์ที่เราหยิบไปอ่ะ อีกหน่อยมันก็กลายเป็นป่าแบบนี้แหละ เพราะ ต้นไม้และป่าไม้ คือแหล่งกำเนิดของต้นน้ำ